สวัสดี FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 27 มิถุนายน พศ 2565 นะคะ ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ท่านผู้ชมวันที่ทุกคนรอคอยนะคะ รอความหวังนะในงวดนี้นะคะ ก็เหลือเวลาอีก 3 วันนะคะ รวมทั้งวันนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ 27 แล้วนะคะ ท่านผู้ชม ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ ตัวเลขจากหลวงพ่อปริศนานะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็เลขหลักก็เข้านะคะ มี 9 กับ 2 นะคะ แต่ว่าเราจับคู่กันไม่ถูกนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยพลาดไปสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ถ้าจับคู่ดีๆ มีโชคแน่ๆนะคะสำหรับตัวเลขของหลวงพ่อปริศนานะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็เลยอยากจะนำเสนอ ตัวเด็ดๆจากหลวงพ่อปริศนาไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ด เดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวเลขจากหลวงพ่อปริศนานะคะ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม พศ 2565 นะคะ เลขหลักให้มา 6 ตัวนะคะ เลขหลักให้มา 6 ตัวเหมือนเช่นเคยนะคะ มี 913 802 913 802 นะคะ เพราะว่าบางทีเลขหลักก็จะเข้า 3 ตัว บางทีก็เข้า 2 ตัวนะคะ ล่าสุดก็เข้า 2 ตัวนะคะ ท่านผู้ชมถ้าจับคู่ถูกนะคะ แล้วก็หลวงพ่อจับคู่ให้นะคะ 3 ตัวมี 816 819 913 918 นะคะสำหรับเลข 3 ตัวนะคะ แล้วก็ 2 ตัวมี 1881 0880 6886 9009 6776 9889 นะคะ และก็วันนี้จะมีเลขความฝันด้วยนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อก็เคยฝันแม่นมาแล้วนะคะ สำหรับตัวเลขบางทีก็เข้าสูตรบางทีก็เข้าความฝันนะคะ ท่านผู้ชมก็ไม่แน่นอนนะคะ และก็เลขความฝันนะคะ หลวงพ่อฝันได้ตีให้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมหลวงพ่อตีให้มี562กับ563นะคะ562กับ563นะคะ ก็ให้ FC ตัดเล่นด้วยนะคะ5665 6226 และก็6336นะคะ อันนี้จะเป็นเลขความฝันนะคะ และก็เลข สูตรนะคะก็ ถ้าไม่ชอบตัวที่จับคู่ให้นะคะ ก็จับเอาใหม่ก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าบางทีหลวงพ่อก็จับคู่ไม่ถูกนะคะ แต่ว่าภายใน6ตัวเลขหลักนะคะ จะมาแน่นอนนะคะว่า แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนคู่ไหนนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมเปรียบเทียบดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นของงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาก็จะเข้านะคะ ล็อกข้างหน้านะคะ ล็อกเลข2กับเลข9นะคะ เข้า92นะคะ ท่านผู้ชม ก็ถือว่าเลขหลักนะคะ ยังคงเดินดีนะคะ แต่ว่าเราจับคู่หลุดนะคะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วให้ท่านผู้ชมจับคู่เอาใหม่นะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ภายใน6ตัวนะคะ หรือว่าเราจะจับเอา3003ก็ได้นะคะ2002ก็ได้นะคะ เพราะว่าหลวงพ่อท่านไม่ได้จับให้นะคะ1001ก็ได้นะคะ บางทีก็จะเข้าแนวตั้งนะคะ บางทีก็เข้าแนว เฉียงนะคะ ก็แล้วแต่เราจะจับไขว้เอานะคะ ท่านผู้ชม เนาะเพราะว่า ตัวเลขก็ให้มา6ตัวนะคะ ถ้าจับดีๆมีโชคแน่ๆนะคะ จากหลวงพ่อปริศนานะคะ ท่านผู้ชม คนที่จะโชคดีได้คือคนที่มีบุญวาสนาเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชม คนที่มีบุญวาสนาก็จะจับคู่ถูกนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อเองก็ท่านก็ถูกมาเรื่อยนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่า ท่านก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบเหมือนกันนะคะ งวดนี้ก็มั่นใจนะคะ หลวงพ่อก็มั่นใจนะคะ ว่าตัวเลขของท่านจะเข้าอีกนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าตัวไหนคู่ไหนนะคะ ท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ตามหลวงพ่อได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่า เรื่องตัวเลขนะคะก็มี ความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชมมีโอกาสเข้าและก็โอกาสหลุดได้นะคะ ท่านผู้ชมเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้สตินะคะ และก็วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เลือกซื้อตัวที่เราชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ที่ได้รับชมตัวเลขจากหลวงพ่อปริศนานะคะ ในคลิปนี้นะคะ จงโชคดีกันทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่าน โชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ